มีจักดอก มีจักจุด โอ้ ดอกบักใหญ่ ป๊าด <laughs> ดอกบักใหญ่เลย มีจักจุด มีส่ำนี้หวา นี่ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ว้าย นี่ดอกหนึ่ง
สี่ดอกที่นี่ เอ้า
อันนี้กือกิน
สี่ดอก
มีส่ำนี้บ่
นี่ สองดอก
ใส่ โอ้ เอาตัด ตัดเลยก็ได้ ดึงเลยก็ได้
เอามีดมาตัด
นี่เดี๋ยว มีดเอา ความแล้วบัดนี้
โอ้โห สวยมากเลย
ตัดให้มันทิ้งขาไป ให้มันมีเชื้อออกนะ ให้มีเชื้อไว้พร้อม ใส่ ปาด อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดตีนแฮดครับ อันนี้ใหญ่ๆ นี่สิบ่ได้ อัน ถือกบ อันกั้งแทนฮ่มบ่ ปาด อ้าย ดอกบ่ใหญ่พี่น้องครับ เห็ดตีนแฮดครับ ฮะ ได้อยู่ ปาด ดอกใหญ่อีหลี
จะปั๊มเอา ก็ดอกนี้ไงก็
ตั้งไว้เลยก็ได้ มันเข้าตาเฮาบ่ได้ ถือเพ้อเวอเพ้อเวอไปแล้ว จักแล้ว แล้วก็เอาดอกนั่น ดอกสุดท้าย นี่เด้
นี่
นั่นแหละ เบิดแล้ว ป๊าด ดอกเป็นไง สิบ่ได้ถือกั้งเอาแทนฮ่มนี่บ่ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เห็นนะ
ใส่ได้
ใส่ได้ปะ ใส่บ่ได้ เฮา อันนี้ก็ถือเอา เดี๋ยวเล็กถือเอาก็ได้
เอาไปเฮ็ดอัน น้ำมาสีดแล้วไปตากแดดแล้ว แล้วพอมันแห้งเงี้ยแล้วก็มาเฮ็ดต้มจืด หอมคือเห็ดหอม
แม่น แต่ว่าคันเฮากินสดนั่น เพิ่นบอกว่าเฮาต้องอันนี้ก่อน
กินสด
ไม่ใช่ หมายถึงว่าแกง ก็ใช่ ก็แกงสด เขาต้องอันนี้ เขาต้องต้มให้น้ำมันออกหนึ่งรอบก่อน เออ แล้วจากนั้นให้น้ำ คือมันจะแกงได้เลย แต่ว่าเขาบอกว่ามันต้องเอาน้ำขิวมันออกก่อน ก็คือต้องนึ่งหรือไม่ต้มเอาน้ำนึ่งออก แห้ง กินแห้ง มันเหมือนกับเห็ดออรินจินะ เป็นรสชาติ เป็นตระกูลเดียวกัน
โอ้ย มาเอาเห็ดญี่ปุ่นมาเอิ้นเล่นนะ
ผู้บาป
ไปใส่ไอ้เหงาไผ่มึงนั่นล่ะ
มาเอาเห็ดครับ มาเอาเห็ด ไปเอาเห็ดอยู่ป่า ป่าอันหยังเกาะ
เหงาไผ่ตาย
ไปเอาเห็ดอยู่อันป่ามัน
มันเกิดอยู่นำต้นอยู่
กะจักแล้ว เห็นแต่ว่าไปเอาก็ไปเอาแล้ว มันของนาชาติ เดี๋ยวได้สิแกงใส่หน่อไม้สู่กิน เดี๋ยวแกงใส่หน่อไม้สู่กิน ว้าย สองดอกนี่แกงอิ่มเบิดคุ้มเด้นี่ <laughs> อีหลี สองดอกนี่แกงอิ่มเบิดคุ้มเด้นี่ ในกะต่าก็มี เดี๋ยววางก่อน วางก่อน ในกะต่าก็มี อันนี้เอิ้นเห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮดครับ เห็ดตีนแฮด <laughs> ในกะต่าก็มี เดี๋ยวอยู่ป่ามันมา <laughs> กินแกงเห็ดนำกันพี่น้อง มื้อนี้สิแกงใส่หน่อไม้ สิแกงใส่หวายครับ กินเห็ด แกงเห็ดตีนแฮดนำกันครับ